ชาวไทยควรคำนึง สงครามต่อไปนี้จะเป็นสงครามที่ฝ่ายมุ่งร้ายต่อแผ่นดินไทยจะใช้เล่ห์หลอกล่อประชาชนให้ขบฏต่อแผ่นดินตนเอง ดังนั้น ถ้าหากประชาชนไทยไม่รู้เราเพื่อปรับตนเอง ไม่รู้เขาเท่าทันในเล่ห์เหลี่ยมผู้ประสงค์ร้ายแล้วล่ะก็ เรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่จะล่มนาวาไทยเสียเองโปรดติดตามช่วงเวลาแห่งสาระโดยภูวดลแดนไทยในรายการชาวไทยควรคำนึง
ขอความสวัสดิมงคลจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จากภูวดลแดนไทย กฎหมายอิสลามตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมภูวดลแดนไทยใครจะถามท่าน ว่าท่านผู้ฟังคิดบ้างไหมว่าสักวันหนึ่งเราชาวไทยในประเทศไทยจะได้เห็นการทำโทษสตรี ที่ถูกกล่าวหาว่ามีชู้ด้วยการขุดหลุมฝัง ระดับหน้าอก และให้คนเดินผ่าน ขว้างก้อนหินใส่จนกว่าจะตาย ท่านผู้ฟังคิดบ้างไหมว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยจะใช้กฎหมายทำโทษโดยวิธีเฆี่ยนเพียงแค่สตรีนั่งคุยกับคนต่างศาสนา ท่านผู้ฟังครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในต่างประเทศ ในโลกของอิสลาม แต่กำลังจะเสนอกฎหมายซึ่งก้าวไปถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ฟังและเราจะได้เห็น ถ้าหากกฎหมายนี้ผ่าน เพราะขณะนี้มีการเสนอกันแล้วครับ จะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็อยู่ที่ คนที่เราเลือกไปนะครับถ้าหากเราเลือกไปเขาให้ผ่านก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ แต่อันตรายจะมีจากอะไรบ้างไม่ใช่แค่นี้นะครับไม่ใช่ภาพที่เราเห็นภาพอุจจาตาอันนี้ที่เราเห็นนะครับมีเรื่องอื่นอีกเยอะเราจะต้องเรียนรู้กันครับ ผมจะขอนำรายละเอียดมาพูดกัน เรื่องนี้ต้องพูดกันแบบชัดๆไม่มีการอ้ำอึ้ง เรื่องอย่างนี้พัวโดนแดนไทย ทำได้ เพราะไม่ต้องมีความห่วงคะแนนเสียงเหมือนนักการเมืองนักการเมืองเขาไม่พูดครับ เขาห่วงคะแนนเสียงประเทศชาติเป็นอย่างไรช่างมัน เอาละครับท่านผู้ฟังครับเรามาเรียนรู้กันว่ากฎหมายอิสลามนี่คืออะไรที่เขาจะเสนอกันใช้เนี่ยนะ วิกิพีเดียให้คำจำกัดความของกฎหมายอิสลามหรือกฎหมายชะรีอะห์ไว้ดังนี้นะครับ กฎหมายอิสลาม เป็นกฎบัญญัติ ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า หรืออัลเลาะห์ ที่บัญญัติมาทางพระดำรัสหรืออัลกุรอานที่ประทานให้แก่นบีมูฮัมหมัด ที่เรียกว่าซุนนะห์หรือหะดีษ ซึ่งทั้งอัลกุรอานและหะดีษเป็นคำสอนอันบริสุทธิ์จากพระผู้เป็นเจ้าซึ่งประกอบไปด้วยความรู้เกี่ยวกับสัจธรรมที่มาที่ไปและความเป็นจริงของโลก และชีวิตมนุษย์ทุกคน กฎหมายนี้ในภาษาอาหรับเรียกว่าชารีอะห์ เป็นกฎหมายที่นำเอาบทบัญญัติของอิสลามมาเป็นแนวทางการตัดสินคดีความ ที่ผ่านมา ในประเทศไทยได้เคยมีร่างกฎหมายอิสลาม ซึ่งเคยใช้กันอยู่ก่อนแล้วนะฮะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้แต่คราวนี้เสนอใหม่จะใช้ทั้งประเทศนะครับเสนอโดย นายณัฐวุดินอุมา นายวิรัตกัลยาสิริท่านนี้เขาเป็นสส จังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็มีร่างของสอบต.โดยนายภานุอุทัยรัตน์เป็นผู้เสนอและก็มีนายฮอชาลีมาเหลม ได้เสนอเพื่อนำเข้าสภา แต่ปรากฏว่าไม่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วยเหตุผลด้านงบประมาณ ต่อมาได้มีการร่างใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นการยุบร่างเหลือเพียงร่างเดียว แต่ร่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับถึงแม้ไม่บอกว่าเป็นใครเป็นผู้ร่างพรบนี้แต่เมื่อได้อ่านเหตุผลแล้วนั่นคือยก มาจากร่างของนาย วิรัตกัลยาสิริสสจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ทุกตัวอักษรเลย แต่ภาษาที่ใช้ในเนื้อหาได้บอกถึงความรู้และเจตนาที่เทิดทูนอิสลามอย่างที่นักการเมืองพุทธไม่มีอยู่ในความคิดแน่นอน และไม่มีความรู้ด้วย อย่างเช่นคำว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่เคยปรากฏอยู่ในร่างพรบอิสลามใดๆเลย ที่ผ่านมาสักร่างหนึ่งไม่มีแต่คราวนี้มีครับ แล้วก็ไม่เคยเรียกใช้มาก่อนเลยคราวนี้เรียกครับ แน่นอนที่สุดคราวนี้หมายถึงว่าหมายมั่นปั้นมือไว้จะต้องผ่านให้ได้ ร่างพรบฉบับนี้แหละที่ภูวดลแดนไทยได้นำมาให้พวกเราได้ศึกษากัน เท่าที่ได้ฟังนักการเมืองที่สนับสนุนให้ใช้กฎหมายอิสลาม ออกมาบอกว่า กฎหมายนี้ใช้กับคนอิสลามเท่านั้น ก็ทำให้รู้สึกสงสารประเทศไทยมากๆนักการเมืองไม่เคยสนใจไม่เคยศึกษาว่าความจริงมันเป็นอย่างไรเลยครับท่านผู้ฟังครับมาหลอกพวกเรานะ เท็จจริงเป็นอย่างไรถ้างั้นภูวดลจะเอาเรื่องจริงมาพูดให้ฟัง ไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอนครับ ในการฟังภูวดลพูดเพราะมีเรื่องทุกเรื่องจะต้องมีหลักฐานแน่นอนชัดเจน มันเป็นข่าวทาง บี บี ซี นะครับคือข่าว บี บี ซี เอเชียแปซิฟิก เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาห้าสี่ จั่วหัวแปลเป็นไทยว่าทนาย ชาวคริสต์ไม่ได้รับอนุญาตให้ว่าความในศาลอิสลามที่มาเลเซีย สำนักข่าว บี บี ซี รายงานเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมพุทธศักราชที่สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ผ่านมาว่าความพยายามของทนายความคริสเตียนในมาเลเซียเพื่อขออนุญาตเป็นทนายในศาลชาริอะห์ของศาสนาอิสลาม ไม่ประสบผลสำเร็จ โดยนางวิกตอเรียจายาเซลีมาติน ทนายความชาวคริสเตียนกล่าวว่าเธอต้องการทำงานเพื่อลูกความที่ไม่ใช่มุสลิมต่อสู้คดีในศาลชาริอะห์ เพื่อให้พวกเขามี ผู้แทนทางคดีที่ยุติธรรมมากขึ้น ทั้งนี้ในมาเลเซียมีคดีความในศาลมุสลิมมากขึ้นโดยคู่ความทั้งที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมโดยศาลแพ่งใช้ตัดสินคดีสำหรับพลเมืองที่ไม่ใช่มุสลิม ขณะที่ใช้ศาลระบบอิสลามตัดสินคดีความให้กับชาวมุสลิมซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ทั้งนี้ผู้พิพากษาในกัวลาลัมเปอร์คัดค้านคำร้องนาง จายาซิลีมาตินโดยให้เหตุผลว่าทนายความในศาลอิสลามต้องเป็นผู้นับถือ ศาสนาอิสลามเท่านั้น ด้านนางจายาซิลีมาตินกล่าวว่าคำตัดสินของผู้พิพากษาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญโดยเธอจะมีแผนจะอุทธรณ์คำตัดสินของศาล ทั้งนี้ มีคดีความจำนวนมากระหว่างคู่ความที่นับถือแต่ละศาสนาเช่น มีคู่สมรสคู่หนึ่งที่แต่งงานกัน และอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเป็นมุสลิมซึ่งทำให้เกิดปัญหาเรื่องสิทธิในการดูแลบุตร เรื่องนี้มีประเด็นคิดให้สองประเด็นคือ ตามที่นักการเมืองและนักวิชาการมุสลิมออกมาบอกว่า กฎหมายอิสลามบังคับคนมุสลิมเท่านั้น ไม่ใช่ละครับท่านผู้ฟัง โกหกทั้งเพ นักการเมืองมุสลิมหลอกนักการเมือง ด้วยกัน ที่เป็นไทยพุทธ หลอกนักวิชาการ ให้นักวิชาการและนักการเมือง หนุนให้ผ่านสภาให้ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงจำไว้นะว่าจะให้อะไรกับอิสลาม จงคิดให้รอบคอบคิดให้หลายตลบ เพราะให้แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแน่ๆเขาสรรเสริญ แต่เขาไม่ขอบคุณ ว่าคุณเป็นผู้ให้ เขาขอบคุณอัลเลาะห์ว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ประทานให้คุณเนี่ยมาให้ มามอบให้ ถ้าให้แล้วคุณขอคืนมีเรื่อง ขอยกเรื่องโรงเรียนวัดหนองจอก มาคุยสักเรื่องนึง โรงเรียนนี้เปิดสอนนักเรียนทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมอยู่ร่วมกันมา ห้าหกสิบ ปี ทุกคนเป็นเพื่อนกัน อดีตนักเรียนเหล่านั้นบัดนี้กลายเป็นผู้ปกครองส่งลูกมาเรียนกันไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะฮะ อยู่มาวันหนึ่งก็มี องค์กรอิสลามซึ่งใช้ชื่อว่าสันติฮะทางอิสลามก็จะต้องใช้ชื่อสันติไว้ก่อนนะ มายื่นหนังสือให้โรงเรียนอนุมัติให้นักเรียนคลุมฮิญาบ ท่านผู้ฟังครับทางโรงเรียนและทางวัดมีความคิดอันเดียวกันว่า เมื่อมาเรียนหนังสือจงถอดความเป็น ศาสนา ออกซะ แล้วเราจะมีแต่ความเป็นไทยเท่านั้น โรงเรียนก็ไม่อนุมัติเพราะมีสิทธิ์ที่จะไม่อนุมัติ แต่ก็ยังจะเอาให้ได้ จะบีบบังคับข่มขู่ทุกวิถีทาง วันเปิดเรียน ก็ให้นักเรียนคนหนึ่งคลุมฮิญาบมาให้ผิดระเบียบ แล้วก็เขายกขบวนกันมาที่หน้าโรงเรียนบอกว่ามาให้กำลังใจ ท่านผู้ฟังครับ ท่านเชื่อไหมครับ เขาใช้เครื่องขยายเสียงพูดที่หน้าโรงเรียน แม้กระทั่ง เพลงชาตินักเรียนทั้งโรงเรียนทุกคนเคารพเพลงชาติกันอยู่ ทุกคนร้องเพลงชาติ กลุ่มสันติทั้งหลายเนี่ยไม่สนใจเลย ตะโกนเครื่องขยายเสียงดังลั่น กลบเสียงเพลงชาติซะนี่ เห็นไหมล่ะครับ แล้วยังจะข่มขู่ ทางโรงเรียนอีกต่อไปว่า หากไม่ได้ก็จะใช้กำลังมวลชนมาปิดถนนหน้าโรงเรียน เห็นไหมครับท่านผู้ฟังครับ ถ้าหากได้เขาก็จะไปยื่นต่อโรงเรียนอื่นต่อๆไปว่าเห็นไหมโรงเรียนวัดหนองจอกยังได้เลย สิ่งที่เขาต้องการคือสัญลักษณ์ครับ ข้อที่สองประเด็นที่สอง เมื่อมีคดีความต่างศาสนากันแล้วจะมาบังคับให้ใช้ทนายที่เป็นมุสลิมเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับถ้าหากเราจะพูดกันด้วยเหตุผลก็ต้อง ฟังกันนะ เราเป็นคนที่มีจิตใจที่กว้างขวางให้ความยุติธรรมกัน เราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าในเมื่อไม่มีความรู้ทางกฎหมายอิสลามจะมาว่าความให้กันได้ยังไง จากประเด็นทั้งหมดเนี่ยท่านจะเห็นว่านักการเมือง ทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ย อ่านเล่ที่ซ่อนรูปนะไม่เป็น อ่านไม่เห็นและไม่อยากที่จะอ่านไม่อยากที่จะศึกษาไม่ยอมศึกษาด้วย เป็นอันว่าเราวางใจไม่ได้ทัก นักการเมืองพุทธนักวิชาการ นักการเมืองมุสลิมถ้าอย่างนั้นประชาชนชาวพุทธ จะต้อง ศึกษากันเองแล้วล่ะครับ เราจะต้องมีความรู้เหนือนักการเมือง ทั้งหลายให้ได้ ผมภูดนันไทยให้คำมั่นสัญญาและรับประกันได้ว่า เมื่อท่านได้ฟัง ที่ภูดลแดนไทยได้บรรยายให้ท่านฟังทั้งหมดแล้วท่านจะมีความรู้มากกว่านักการเมืองครับแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ เรามาศึกษากันในเรื่องของกฎหมายอิสลามกันนะครับ กฎหมายอิสลามนี้มีชื่อเต็มว่าพระราชบัญญัติการใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัว มรดกและการพิจารณาคดี กฎหมายทุกๆฉบับต้องระบุหลักการและเหตุผลไว้เพื่อบอกถึงเจตนารมณ์ในการออกพระราชบัญญัติฉบับนั้นๆ เรามาศึกษากันตั้งแต่ เริ่มกล่าวถึงหลักการและเหตุผล ซึ่งภูดลไทยจะยกมาวิเคราะห์และวิจารณ์กันตั้งแต่ตรงนั้น หลักการนั้นได้ระบุไว้ว่าปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกและการพิจารณาคดี เหตุผล โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราที่สามสิบเจ็ด กำหนดให้บุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการถือศาสนา นิกายของศาสนาหรือลัทธินิยมในทางศาสนาและย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติตามศาสนธรรม ศาสนบัญญัติหรือปฏิบัติพิธีกรรม ตามความเชื่อถือของตน เมื่อไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของพลเมืองและไม่เป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ข้อความต่อไปนี้เป็นข้อความอยู่ในหัวข้อของเหตุผลต่อเนื่องจากข้อความที่ได้อ่านให้ฟังแล้ว และเป็นข้อความสำคัญ ถือได้เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นแรก มีข้อความว่า แต่พระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูล พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นั้นยังไม่สอดคล้องกับสภาวะการของประเทศ อันนี้ท่านผู้ฟังครับหมายถึง ภายในประเทศแล้วนะครับ เรามาดูความหมายกัน นะขอพูดกันเป็นตอนๆนะฮะนี่ประเด็นหนึ่ง ก็หมายความว่าที่รัฐบาลจัดให้มีพระราชบัญญัติว่าด้วยครอบครัวตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นั้น ยังไม่เป็นที่พอใจของชาวอิสลามจึงต้องมีการฆ่าพี่น้อง ไทยทั้งพุทธ และมุสลิม เพื่อกดดันรัฐบาลก่อนที่จะขอให้ ใช้กฎหมายฉบับนี้ ดังสภาวะการของประเทศที่เป็นอยู่ใช่หรือไม่ ดังนั้นเมื่อได้กฎหมายฉบับนี้แล้วเหตุการณ์จะสงบลงทันทีใช่หรือไม่ หรือต้องขอกฎหมายฉบับอื่นๆอีก ไม่มีจบ ยังมีอีกเยอะนี่ไม่ใช่เหรอ มีอีกครับท่านผู้ฟังครับเขารออยู่นะครับว่ากฎหมายว่าโดยทรัพย์สินวากัฟหรือว่าโดยกองทุนสกาดเดี๋ยวท่านจะได้ศึกษาต่อไป ทุกๆพรบ ข้อความต่อไปนี้ เป็นข้อความในหัวข้อต่อจากครั้งที่แล้วนะอยู่ในหัวข้อเหตุผลเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นศึกษาประเด็นที่สอง มีข้อความว่า และของนานาประเทศที่มีอิสลามิกชน ขออธิบายนิดหนึ่ง ครั้งที่แล้วก็คือ เป็นเหตุผล ที่มาจากว่า ไม่สอดคล้องกับสภาวะการของประเทศ แต่มาคราวนี้ก็เป็นเรื่องของประเทศที่เป็นประเทศอิสลามแล้วล่ะครับ ต่อไปครับ ซึ่งมุสลิมในประเทศไทยนอกเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูลก็มีความต้องการนำกฎหมายอิสลามมาบังคับใช้ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวและมรดกด้วยเช่นกัน ก็หมายความว่ารัฐบาลไทยต้องจัดให้ทุกๆกรณีทุกๆเรื่อง ให้เหมือนกับประเทศที่เป็นรัฐอิสลาม คือรัฐนั้นนะครับท่านผู้ฟัง เป็นรัฐอิสลามซึ่งอาจจะเป็น ไม่ใช่อิสลามมาก่อนแล้วก็มีมุสลิมอพยพเข้าไปอาศัยอยู่ แล้วก็สร้างสถานการณ์กดดันจนกระทั่ง เป็นรัฐอิสลาม คือขยายประชากรนะก็สร้างสถานการณ์ ประชากรมากขึ้นก็ขอเงื่อนไขมากขึ้นจนกระทั่งเป็นรัฐอิสลามให้ได้ ใช่หรือไม่ ต้องเรื่องนี้ต้องขอถามนะครับว่า จำเป็นไหมที่รัฐบาลจะต้องจัดให้ทุกๆเรื่อง ขอถามว่าเราจะเอาประเทศไหนเป็นตัวอย่าง เอาประเทศปากีสถานไหม ที่เรียกร้องให้ใช้กฎหมายอิสลามเต็มรูปแบบ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ฆ่ากันเองไม่หยุด ฆ่าได้แม้แต่ผู้ที่เสนอตัวมาให้ประชาชนเลือกเป็นผู้นำประเทศตนเองอย่างเช่น นางเบนาซีบุตโต หรือจะเอาอย่าง อัฟกานิสถานที่ไม่เคยร้างศึกสงครามภายใน ประเทศ อัฟกานิสถานครับท่านผู้ฟัง ใช้กฎหมายอิสลามกดขี่จนกระทั่งสตรีนี่เหมือนสัตว์เลี้ยงไม่มีผิดเลย ไม่ใช่คนเป็นทรัพย์สิน หรือจะเอาอย่างมาเลเซียที่กดขี่ชนกลุ่มน้อยต่างชาติพันธุ์เป็นแบบอย่าง เมื่อปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสิบสอง วัยรุ่นมุสลิมฆ่าคนจีนจนกระทั่งศพเกลื่อน แม่น้ำลำคลอง น้ำในแม่น้ำเป็นสีแดงครับสีเลือดเลย ผู้ที่ต้องการใช้พรบนี้จะต้องตอบให้ได้ว่า อิสลามิกชนได้ตอบสนองนโยบายของรัฐอะไรบ้าง รัฐบาลขอให้ท่านคุมกำเนิดเพื่อการจัดสรรงบประมาณให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า รวมทั้งอิสลามิกชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งทางด้านการศึกษาความเป็นอยู่ความปลอดภัยและอนามัยของพวกเราทุกคน กับโต้ว่าเป็นเรื่องขัดกับการหลัก ศาสนา เอาไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน เอาขัดหลักศาสนาก็เอาว่าไป ไม่เป็นไร ก็เคยถามฮะภูวดลเองเคยถามชาวมุสลิมว่ามีลูกมากๆแล้วจะรับผิดชอบไหวหรือ เขาบอกว่าไง ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบ นั่นโยนไปที่รัฐบาลและหน้าที่ของรัฐบาลเอาเงินที่ไหนก็เงินภาษีอากรของพวกเราที่ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยจ่ายกันใช่หรือไม่ แต่มีข้อคิดนะครับท่านผู้ฟัง อัลเลาะห์ไม่ได้กำหนดให้มุสลิมจะต้องมีภรรยาหลายๆคนแต่กลับแข่งขันกันมี อย่างนี้เรียกได้ว่าไม่รู้จักพอเพียง ไม่สนับสนุนส่วนรวมไม่ยังจะทำตัวเบียดเบียนส่วนรวมอีกนอกจากจะไม่พอเพียงแล้วควรจะเรียกได้ว่ามักมากในกามคุณอีกด้วย ข้อความต่อไปนี้เป็นข้อความในเหตุผล ซึ่งเป็นประเด็นที่สาม ได้กล่าวไว้ว่า จึงจำเป็นต้องปรับปรุงพระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาสยะลาและสตูลเพื่อสอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบัน ไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการพิจารณาคดี และเป็นการอำนวยความยุติธรรมให้มุสลิมในประเทศไทยได้ใช้หลักศาสนาเป็นบรรทัดฐานในการพิจารณาคดี ว่าด้วยครอบครัวและมรดก และสอดคล้องกับการพิจารณาคดีของประเทศมุสลิมทั่วโลก ข้อสังเกตนะครับ คือมีเป้าหมายไว้เพื่อการขจัดความเหลื่อมล้ำและผดุงความยุติธรรม จำคำสองคำนี้ดีนะฮะ ขจัดความเหลื่อมล้ำและผดุงความยุติธรรม ท่านผู้ฟังครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าในประเทศไทยมีมุสลิม หลายเผ่าหลายหลายชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมปุสตุนหรือปาทานจากปากีสถานมุสลิมมาลายูมุสลิมโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าเมืองมุสลิมกัมปงจามจากเขมร มุสลิมเชื้อสายจีน มุสลิมต่างสำนักคิดหรือต่างนิกายเช่นมุสลิมซุนนี มุสลิมชีอะห์ ต่างก็ไม่ยอมเข้าสู่เหล่าเดียวกัน ดังนั้น เท่ากับว่าอาศัยกฎหมายอิสลามนี้สร้างอิทธิพลเหนือให้เขาทั้งหลายเข้ามาอยู่ใต้อานัตเดียวกัน เพื่อจะได้ครองอำนาจเป็นใหญ่แต่ผู้เดียว เป็นการครอบงำชนทุกกลุ่มเหนือรัฐบาลไทยเสียมากกว่า ไม่คิดบ้างหรือว่าถ้ายิ่งนำกฎหมายนี้มาใช้จะยิ่งเกิดความเหลื่อมล้ำ เหลื่อมล้ำกับอิสลามด้วยกันที่อยากอยู่เมืองไทยเพราะไม่มีกฎหมายที่บทลงโทษอย่าง เช่นเดียวกันกับมีมุสลิมมากมายที่อยากเปลี่ยนศาสนาแต่เปลี่ยนไม่ได้เพราะกฎหมายอิสลามได้กำหนดความตายไว้ให้กับผู้ที่ละทิ้งศาสนา กับผู้ที่ไม่ปฏิบัติกิจศาสนาด้วยความตั้งใจ ท่านผู้ฟังครับ นี่เป็นการครอบงำควบคุมมุสลิมทั่วโลกว่าอย่าเปลี่ยนศาสนานะถ้าเปลี่ยนศาสนากฎหมายนี้จะเอื้อมมือไปเอาความตายไปให้ ซึ่งในฉบับนี้ยังไม่มีแต่ใน โอกาสต่อไปมี ก้าวจากกฎหมายอิสลาม เฉพาะสามจังหวัดภาคใต้แล้วมาทั่วประเทศและมีกฎหมายอื่นๆตามมา อีกหลายๆฉบับ และในที่สุดก็จะครอบงำอิสลามทั้งหมด เหมือนเหมือนกับทั่วโลก เมื่อนั้นนะครับ ชาวไทยนั่งตาปริบๆทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับท่านผู้ฟังครับ ก็ เสียใจด้วย ถ้าหากว่านักการเมืองคนใด ต้องการจะใช้ และน่าสงสาร มุสลิมที่ต้องการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ เป็นคนดีที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรครอบงำไม่มีกฎหมายที่ใช้ความป่าเถื่อนมาลงโทษ เอาละครับ สำหรับตอนนี้ขอ หมดเพียงแค่นี้เพราะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวภูวดลแดนไทย จะต่อในตอนต่อไปนะครับ